ครับสวัสดียามเช้าๆครับสำหรับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่ตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ บรรยากาศเขากำลังถอกครับช่วงนี้ครับ เขากำลังถอก บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวต้นคนรักเสียงพิณนะครับ พามาชมการทำเตียงนอนนะครับ เตียงนอนแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งพ่อบ้าน ดี ไอ วาย ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ เซตอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับเป็นเตียงนอนอ่ะตัวนี้เป็นเครื่องมือครับมีวงเดือนนะครับกบใส่ไหมตลับเห็ดนะครับ ก็หินเจียวนะครับ นะครับ อันนี้ผมอยู่ในขั้นตอนของ การเซตตรงมันนะครับตรงสามอันข้างในนะครับแล้วก็ใส่ขอบนะครับอามาชมกันนะครับ นะครับตัวนี้เป็นไส้ขอบนะครับ ขอบมุมนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อยึดใหม่นะครับหลังจากนั้นก็จะนำแผ่นไม้อัด นะครับ รองก่อนปูที่นอนนะครับเตียงตัวนี้มีขนาดอยู่ที่หกฟุตคูณหกฟุตนะครับผม ถือว่าใหญ่นะครับก็ถือว่าใหญ่ ตัวนี้เป็นไม้จริงนะครับตัวนี้เป็นไม้ลักนะครับไม้ลัก ไม้ลักผสมกับไม้ประดู่ไม้อีลุ่มปลานะครับถือว่าเป็นไม้ เนื้อแข็งอยู่ครับผม สำหรับเตียง เห็ด แบบเป็น เว้าตามธรรมชาตินะครับเน้นโชว์ลายใหม่นะครับ สีอาจจะบ่ทันจะสดปานใดนะครับเพราะว่ามัน หนึ่งตั้งอยู่ในห่มสองกะโทรศัพท์ผมกะ กล่องบ่ค่อยงามปานใดนะครับและหลังจากขั้นตอนนี้ผมก็จะ คัดเก็บตกแต่งงาน อีกระดับหนึ่งนะครับหลังจากอุดเสียนใหม่ไปแล้วนะครับ ใส่ตรงแล้วแล้วก็อุดเสียนใหม่ไว้นะครับแล้วก็คัดแล้วก็ จะลง ยูริเทนลงแรกนะครับเกือบอีกขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะให้ชมสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็พามาชมในขั้นตอนที่ ทำแล้วอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเตียงนอนหกฟุตคูณหกฟุตนะครับเป็น แบบบานๆลายลวดลายบริษัทยังลายนะครับสบายตา โชว์ลายใหม่ธรรมดานะครับครับผม ครับเดี๋ยวติดฝากกดไลค์กดติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ